สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Future ในวันจันทร์ที่ 22 มิถุนายนนะคะ สำหรับราคาทองคำเมื่อวันศุกร์ก็เคลื่อนไหวในกรอบแคบๆนะคะ ปิดปรับตัวลดลง 1.16 เหรียญนะคะ ปิดที่ 1,199.76 เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง 1,197 ถึง 1,204 เช้านี้ก็อยู่ที่บริเวณ 1,199 นะคะ ราคาทองคำปิดปรับตัวลดลงเล็กน้อยนะคะ เนื่องจากได้รับแรงหนุนจากการที่เฟดจะใช้ความระมัดระวังในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย แล้วก็ความกังวลในเรื่องหนี้ของกรีซนะคะ ซึ่งก็ ปัญหาหนี้ของกรีซเนี่ยช่วยหนุนราคาทองคำ คือทางกรีซไม่สามารถที่จะตกลงกับเจ้าหนี้ได้นะคะ แล้วก็ ทางผู้นำยูโรโซนก็จะประชุมหารือฉุกเฉินกันในวันนี้นะคะ เพื่อหาทางออกให้กับกรีซ ซึ่งกว่าจะรู้ผลก็คงจะดึกนะคะ ส่วนอีกข่าวหนึ่งนะคะ ก็คือจำนวนแท่งขุดเจาะน้ำมันในสหรัฐเนี่ยลดลงเพียง 4 แท่งในสัปดาห์นี้นะคะ หลังจากลดลง 7 แท่งในสัปดาห์ที่แล้ว อันนี้ก็เป็นการบ่งชี้ว่าราคาน้ำมันที่ปรับตัวสูงขึ้นในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำให้ ผู้ผลิตน้ำมันเนี่ยมีการผลิตน้ำมันเพิ่มขึ้นนะคะ ส่วนในตลาดทองคำนะคะ ธนาคารกลางของรัสเซียก็เพิ่มการถือครองทองคำเป็น 40.2 ล้านทรอยออนซ์ณวันที่ 1 มิถุนายนนะคะ เทียบกับ 40.1 ล้านทรอยออนซ์ในเดือนก่อนนะคะ ก็คือซื้อเพิ่มขึ้น แสนทรอยออนซ์นั่นเองนะคะ ในเดือนมิถุนายนนะคะ ในช่วง เดือนหนึ่งที่ผ่านมานะคะ แต่ว่า ถ้าในตลาดซื้อขายสัญญาทองคำล่วงหน้าปรากฏว่าบรรดา hedge fund เนี่ยลดสถานะซื้อสัญญาทองคำ ล่วงหน้า แล้วก็หันไปเพิ่มสถานะสัญญาโลหะเงินล่วงหน้าแทนนะคะ ภาพทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ถ้าเราดูภาพกราฟรายวันเนี่ย ก็จะเห็นว่าราคาทองคำเคลื่อนไหวในกรอบระหว่างเส้น moving average 200 วันนะคะ เป็นแนวต้าน แล้วก็เส้น moving average 100 วันเป็นแนวรับ ทำให้ราคาเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆ ถ้าหากว่าราคาผ่านแนวต้านเส้น moving average 200 วันขึ้นไปได้นะคะ อันนี้ก็จะทำให้ราคามีโอกาสที่จะขึ้นต่อ แต่ถ้าหากว่าผ่านไม่ได้ก็น่าจะเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆไซด์เวย์แบบนี้ต่อไปนะคะ แนวต้านมีที่ 1,205 แล้วก็ 1,215 แนวรับมีที่ 1,195 แล้วก็ 1,190 ส่วน ดาวโจนส์นะคะ เมื่อวันศุกร์ก็ปิดลดลงไป 99 จุด ราคาน้ำมันดิบในสเมกก็ร่วงลงมา 0.84 เหรียญนะคะ ปิดไปที่ 59.61 เบรนท์ร่วงลง 1.24 เหรียญ ปิดไปที่ 63.02 ค่าเงินดอลลาร์ก็ แข็งค่าขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ ส่วนเงินบาทก็ทรงๆตัวนะคะ SPDR ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขาย เรามาดูภาพเทคนิคของเบรนท์กันนะคะ ภาพกราฟราย 60 นาทีนะคะ ราคาผันผวนแรงแต่ว่าไม่เลือกทิศทางนะคะ แนะนำให้ trading ในกรอบ แนวต้านมีที่ 63.5 แล้วก็ 64.5 แนวรับ 62.0 แล้วก็ 61.5 นะคะ แนะนำให้ trading ในกรอบแนวรับแนวต้าน ส่วน Dollar Index นะคะ ภาพทางเทคนิคเงินดอลลาร์ ในราย 60 นาที rebound ขึ้นแต่ยังไม่ผ่านแนวต้านที่ 94.4 ทำให้แนวโน้มมีโอกาสที่จะปรับตัวลดลงต่อนะคะ เราก็แนะนำให้ trading short แนวต้านมีที่ 94.7 แล้วก็ 94.4 แล้วก็ 94.7 นะคะ แนวรับ 93.6 แล้วก็ 93.2 ส่วนภาพทางเทคนิคของ USD M15 นะคะ ภาพกราฟราย 60 นาที แกว่งตัวในกรอบ MACD เลี้ยงตัวอยู่บริเวณ Zero Line นะคะ ไม่ได้บ่งบอกแนวโน้ม เราก็แนะนำให้ trading ในกรอบนะคะ แนวต้านมีที่ 33.7 แล้วก็ 33.8 แนวรับมีที่ 33.6 แล้วก็ 33.5 นะคะ สำหรับข่าวในตลาดเงินยูโรก็อ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับ เงินสกุลหลักอื่นๆในวันศุกร์นะคะ โดยถูกถ่วงลงจากความวิตกว่ากรีซอาจจะผิดนัดชำระหนี้ ซึ่งก็กระตุ้นแรงซื้อดอลลาร์ในฐานะสกุลเงินปลอดภัยนะคะ แล้วกรีซก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วก็จะผิดนัดชำระหนี้ 1.6 พันล้านยูโรนะคะ ซึ่งมีกำหนดที่จะต้องชำระให้กับ IMF ภายในสิ้นเดือนนี้นะคะ ส่วน SET50 นะคะ SET50 ภาพทางเทคนิคก็ยังมีแรงขายกดดันดัชนีออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะ หลังจากที่ดีดตัวขึ้นไม่สามารถผ่านแนวต้านทางจิตวิทยาที่ 1,000 จุดได้นะคะทำให้แนวโน้มในสัปดาห์นี้มีโอกาสที่จะปรับตัวลดลงต่อ อย่างไรก็ตามในระยะสั้นราคามีโอกาสที่จะ rebound ดีดตัวขึ้นได้จาก RSI ที่เริ่มเข้าเขต oversold นะคะ แนะนำ ให้เปิด short เมื่อราคา rebound แนวต้านมีที่ 983 แล้วก็ 990 แนวรับมีที่ 974 แล้วก็ 967 นะคะ สำหรับประเด็นเรื่องกรีซก็ เป็นปัจจัยที่กดดันตลาดหุ้นไทยแล้วก็ตลาดหุ้นทั่วโลกนะคะ ก็คือทางผู้นำยูโรกรุ๊ปยังไม่สามารถที่จะตกลงหาข้อสรุปได้นะคะในเรื่องหนี้ของกรีซแล้วก็จะมีการประชุมกันในสัปดาห์นี้นะคะ ส่วนแนวโน้มของ หุ้นในสัปดาห์นี้ดัชนีมีโอกาสปรับตัวลดลงต่อตราบใดที่ปัญหาในกรีซยังไม่ได้รับการแก้ไขนะคะ ส่วนตัว SET50 Series M15 ก็ ภาพในระยะสั้นดูดีกว่าดัชนี SET50 เล็กน้อยนะคะ แต่ว่าเมื่อไม่ ก็คือ SET50 ก็ไม่สามารถที่จะผ่านแนวต้าน 1,000 จุดได้นะคะทำให้ ยังในสัปดาห์นี้มีโอกาสที่จะปรับตัวลดลงต่อ คำแนะนำก็ให้ Trading Short เมื่อราคา rebound แนวต้านมีที่ 978 แล้วก็ 984 แนวรับ 965 แล้วก็ 958 ส่วน Siri M15 นะคะ Siri M15X ร่วงหลุด จากกรอบสามเหลี่ยมทำให้ MACD ตัดลงต่ำกว่า Signal Line ก็มีความเสี่ยงที่แนวโน้มราคาจะกลับมาเป็นขาลงอีกครั้ง แนะนำเปิด short เป็นหลักนะคะ แนวต้านมีที่บาท 88 แล้วก็บาท 94 แนวรับมีที่บาท 81 แล้วก็บาท 77 ส่วน True M15X นะคะ แกว่งตัวในกรอบสามเหลี่ยมมีโอกาสที่จะเลือกทิศทางในสัปดาห์นี้ แนะนำนักลงทุนติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด แล้วก็ follow เมื่อเบรกนะคะ แนวต้านมีที่ 11.8 แล้วก็ 12.0 แนวรับ 11.3 แล้วก็ 11.1 สำหรับข่าวก็มีข่าวในประเทศนะคะ <coughs> สมาคมธนาคารไทย มั่นใจว่าทุกธนาคารพร้อมรับเกณฑ์ LCR ต้นปี 59 นะคะ ก็ ยืนยันว่าไม่สะเทือนผลการดำเนินงานนะคะ เพราะว่ามีการทยอยปรับตัวในช่วงที่ผ่านมาแล้ว แล้วก็หลายรายก็ดำรงสินทรัพย์สภาพคล่องสูงกว่าเกณฑ์ LCR ด้วย สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ